ชาวเน็ตปล่อยภาพ อ้างไอยูกำลังเดทกับพระเอกดังคนนี้ โพสต์ชาวเน็ตในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ยูอาอินและไอยูถูกพบในปารีสเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ชาวเน็ตอ้างว่าทั้งคู่ทั้งสองคนทักทายกันและกันแบบไกลๆ ทั้งคู่ดูเซอร์ไพรส์และน่ารักมาก พร้อมแชร์ภาพด้านล่าง ช่วงนั้นไอยูอยู่ในยุโรปเพื่อร่วมงาน กุชชี่ แฟชั่นวีคในงานมิลาน ขณะเดียวกัน ยูอาอินมีรายงานว่าเข้าร่วมแฟชั่นโชว์ของบัตเทกา เวเนตา ความคิดเห็นในอดีต ทั้งสองคนได้รับความสนใจอีกครั้งในรายการ ฮัลโหล คอนซีลเลอร์ ของ เค บี เอส ไอยูกล่าวว่าช่วงนี้ฉันชอบคุณยุนอาอิน ฉันชอบดูละคร ซองยุนกวาน สแกนดัล และฉันชอบคุณยุนอาอินค่ะ ส่วนยูอาอินเลือกไอยูเป็นสาวในสเปคของเขาในรายการ เซฟชั่น ทีวี เอนเตอร์เทนเมนต์ นิวส์ ในปี สองพันสิบห้า เขากล่าวว่าเธอน่ารักและสวย ผู้ชายคนไหนก็ชอบเธอ